สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายครับจากช่องเกษตรขอนแก่นนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อช่วงนี้ฝนตกแล้วนะครับ ได้สั่งฮอร์โมน โฟร์ทรีบวกบูสเตอร์นะครับไปใส่ในการฉีดทางใบเนาะ นะครับขอบคุณลูกค้าชัยภูมิเมืองเลย นะครับ สระบุรี กับขอนแก่น โอ้หลายๆหม่องครับกาฬสินธุ์ก็มาครับผมหลายหม่องนะครับ ที่ได้โทรมา สั่ง โฟร์ทรีเนาะ นะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเกษตรยุคใหม่เฮาต้องเฮ็ดจังไดก็ได้เด้ให้มันลดต้นทุน ในการทำเกษตรเนาะต้นทุนที่แพงที่สุดก็คือเรื่องปุ๋ยเคมีครับ หนีบ่ได้ครับสอบหนึ่งพันห้า นะครับสูงสุดเนี่ย นะครับ ใส่ได้อยู่ ไร่สองไร่นะครับได้ไร่สองไร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่เฮาสิเฮ็ดจังไดนะครับให้มันลดต้นทุนที่สุดอย่างคลิปของผมนะครับการเฮ็ดอ้อยเนี่ย ผมปลูกอ้อยนี่ผมบ่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีฮองพื้นเด้ แปลงหนึ่งผมใส่สารปรับปรุงดิน อีกแปลงหนึ่งผมบ่ใส่หยังเลย นะครับผมฉีดโฟร์ทรีอย่างเดียวเพื่อจะพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งว่า บ่ใส่ปุ๋ยเคมีฮองพื้น อ้อยมันก็ใหญ่ขึ้นกัน นะครับ อ้อยมันก็จะเริ่มเติบโตได้คือกัน นะครับผมก็ฉีดโฟร์ทรีทุกสิบห้ามื้อนะครับพี่น้อง ฉีดไปทุกสิบห้าวันสิบห้าวันนะครับผู้ใดติดตามคลิปของผมกับ กับเบิ่งในหันก็ได้นะครับ ทำจริงลงมือจริงนะครับให้คำปรึกษาได้ นะครับพี่น้องบ่ต้องห่วง นะผมกับลูกเกษตรกรคนหนึ่งนะครับที่เป็นยุคใหม่อยากเฮ็ดเกษตรเนี่ย เฮ็ดจังไดก็ได้ให้เฮาลดต้นทุน เฮาเขียนมาก่อนว่าต้นทุนเฮาหยังแหน่หยังแหน่สิ่งใดที่ลดได้นะครับหนึ่งค่าแรงนี่ลดเพิ่นบ่ได้แน่นอนนะครับ <laughs> ค่าแรงนี่เฮาแตะบ่ได้เลยนะครับสิจ้างเพิ่นมาตัดอ้อยนี่ สิมาลดค่าแรงเพิ่นนี่บ่มีไผมานะพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ อ่ามันมีตัวใดบ้างนี่ที่จะลดได้ก็คือเรื่องปุ๋ยเคมีครับ เฮาบ่ใส่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าเด้ล่ะ <laughs> นะครับเฮาก็มาฉีดฮอร์โมนแทนนะครับทางใบ พูนบัดเฮาไปใส่ตอนไหนครับ ไปใส่ตอนที่ว่า ฝนตกลงพี่น้องนะครับปุ๋ยเคมีมีฝนมีความชื้นจังใส่เด้อ ใส่ผิดเวลา มันก็ บ่มีประโยชน์หยังนะครับเพื่อนำไปใส่ว่าได้นะครับพี่น้องต้องใส่ให้มันถูกเวลานะครับ ของผมนี่ก็ เฮ็ดมาหลายรอบแล้วนะครับอยู่ประมาณสี่รอบสามรอบแล้วนะครับเรื่องของการปลูกอ้อยนะครับผม ใส่ปุ๋ยเคมีน้อยที่สุดนะครับผมฉีดอย่างเดียว ครับ ตอนนี้ก็ ชุดขายดีนี่ก็คือชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทพี่น้อง ชุดดูโอมีโฟที่หนึ่งซองนะครับบวกบูสเตอร์หนึ่งขวด ปกติ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทผมก็ขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางมีหมู่ผมหม่องเดียวนะครับเด้อ ส่งให้ลูกค้าฟรีลดแล้วยังส่งให้ลูกค้าฟรีเก็บเงินปลายทางอีกนะครับ เดี๋ยวค่าส่งค่า เก็บปลายทางนี่ผมจัดการเบิดเลยนะครับ ผมเข้าใจพี่น้องเกษตรกรดีนะครับว่าเออ อยากจะเห็น จังได้ก็ได้ให้มันลดต้นทุนเนาะนะครับเข้าใจในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวไปเมืองขอนแก่นกัน นะครับไปสต็อกของอีกก่อน เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่โอ้สต็อกมาตั้งหลายนะครับแป๊บเดียวต้องขอบพระคุณพี่น้องอีหลีเด้อครับที่ซอยอุดหนุนทางช่องเกษตรขอนแก่นเฮานะครับ เอาสู้ไปด้วยกันนะพี่น้อง สู้ไปด้วยกันเด้อนะครับเฮ็ดเกษตรให้เงินเหลือใส่นะครับ ต้นทุนลดลงนะครับจังได้ก็ฝากติดตามช่องเกษตรขอนแก่นในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับครับผมสวัสดีครับพี่น้อง